คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
แล้วก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะโอ้ยก็วันนี้เนี่ยนะมากับหน้ามาจองเวสองกันอีกแล้วนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาในแบบเขาเรียกว่าทุนน้อยนิดนึงด้วยนะไม่ได้อยากจะเล่นทุนหนักแล้วแหละช่วงนี้ก็รู้สึกว่าได้บ้างไม่ได้บ้างก็มาลองปั่นทุนน้อยตามแบบเวลาตาการแตกบ้างละกันนะทุกนะมันจะได้แบบไม่ห่างหายกันไปเยอะเนาะก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปแบบทีนะทุกนะแต่ว่าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยตามอัตราการแตกตามเทคนิคของตัวกลุ่มวัฒนธรรมมาเนี่ยบอกเลยว่าทุกคนนะสนใจเข้าตัวกลุ่มไปดูตาการแตกเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในเกมทุกนะไป มาหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทสวยๆเลยบอกเลยว่าเริ่มต้นมาเนี่ย ทุนน้อยไม่ควรเล่น bet สูงขนาดนี้ทุกคนนะตะกี้ที่ผมกดเล่นเฉยๆนะ bet สามนะ อ่ะ ก็ bet ที่ควรเล่นเนี่ยเป็น bet หนึ่ง bet สองพยายามแบบกดมือหรือว่า auto สลับไปเรื่อยๆก่อนไม่จำเป็นต้องไปปรับ bet ห้า bet สามใส่หนักเลยแต่ถ้าเราปรับแล้วเราเล่นแล้วมันแตกเนี่ย combo เนี่ยก็ถือว่าสวยไปนะแต่ถ้าไม่แตกเนี่ยก็ งานหยาบเหมือนกันนะ โอ้ยเงียบเหมือนกันแล้วนะ ไปกดมือกัน ไม่น่าออกแล้วนะ bet หนึ่งก็พยายามขยับไปแล้วกันนะตอนนี้ bet สอง bet สามก็ว่ากันไปแต่ดูจากทุนเราด้วยนะไม่ใช่ว่าทุนเราน้อยเนี่ยเรายังจะไปเล่น bet สูงกันอาจจะมีเป็น bet ว่าจะอาเรียบร้อย free game ตรงนี้เข้าสวยอะ โอเคมา ได้เรื่องแล้ว free game bet สอง แต่ว่าตัวจ่ายมันเนี่ยเรา เรารู้อยู่แล้วนะว่าทุนน้อยเนี่ย bet น้อย การจ่ายของมันเนี่ยก็จะน้อยตามไปด้วยนะ เราก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมนะ แต่ว่าถ้าใครที่อาทุนสูงขึ้นมานิดนึง สามารถแบบวัดใจได้เล่นแบบ กับแบบเขาเรียกว่าความเสี่ยงนิดนึงแต่ถ้าได้กำไรเนี่ยบอกเลยว่าสูงมากก็มาจองเวหนึ่งนะนะอ่ะมาจองเวหนึ่งเนี่ยผมว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นเล่นง่ายเล่นดีอ่ะทุกคนเล่นง่ายเล่นดีถ้าตามอัตราการแตกตามเวลาโบนัสมานะแต่ถ้าไม่ได้ตามเนี่ยก็คิดกันดีๆหน่อย <laughs> ก่อนจะมาแต่ละรอบนะนะเตรียมทงเตรียมทุนและที่สำคัญที่สุดคือเตรียมใจ ใจนี่คือที่หนึ่งเลยนะทุกคนนะถ้าจะเล่นนะทุกคนนะ ก็มันก็จะมีช่วงเวลาที่มันจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างก็ว่ากันไปทุกนะ ตอนนี้เนี่ยเรายังไงก็ต้องแบบเล่นทุนน้อยให้รอดก็คือมาจองเวสองเนี่ยมันจะแบบปั่นทุนน้อยได้ทุกนะ เพราะว่าจากฟีเจอร์ของมันอะไรต่างๆในเกมเนี่ยมันจะทำให้ combo แบบ combo แบบพวกตัวถูกเนี่ยเยอะทุกนะและตัวทองเนี่ยบอกเลยว่ามาเยอะกว่ามาจองเวหนึ่งแน่นอนทุกคน
东园一点红。
อ้าว โอเคสวย มาฮะตรงนี้อุ้ยเก้าบาทเองเหรอน้อยเกินไปหรือเปล่าแต่ตอนนี้ฟรีเกมน่าจะมาแล้วนะมาแล้วอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอุ้ยตัวทองเยอะ มา มีโอกาสอยู่ทุกคน สวยงามมากเรียบร้อย combo ลงตรงนี้ไม่ได้ตัวอะไรโอ้โห ทุกคนสังเกตดู ดูแดงทั้งเขียวทั้งแดงโอ้ แดง scatter ก็ไม่เข้าเขียวตัวแพงก็ไม่เข้าอีกทุกคน แต่ combo นอกโอเคนะผมลองกดมือบ้างแล้วกันทุกนะเราจะ auto อย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะ มาเปิดเทอร์โบแล้วกัน อ่ะ เรียบร้อยฮะ สวยงามมากวายลงตรงนี้โอ้ย ไป โอเค เอาผมจะกดลงไปให้ถึงประมาณร้อยแล้วนะถ้ามันแตกเนี่ยก็ถือว่าดีแต่ถ้าไม่แตกเนี่ยผมจะถอยแล้วนะคือถอย bet ลงมาเราจะไม่แบบฝืนกันมาก ต้องดูจากแนวโน้มทุกคนนะต้องดูจากแบบไอ้นี่ปั่นยากนิดนึงทุกคนนะปั่นยากนิดนึงอันนี้เราต้องเข้าใจกันก่อนเลยว่าทุนน้อยมันจะปั่นยากนิดนึงเราก็ต้องแบบใจเย็นๆกันบ้างทุกคนนะบางคนในใจร้อนเนี่ยผมว่า ยากยากที่จะปั่นทุนน้อยไปเล่นทุนหนักทุนนะเก็บไว้เล่นทุนหนักทีเดียวเลยดีกว่าแบบ วันนี้อ่ะก็ตั้งใจว่าจะเล่นห้าสิบก็เก็บไว้ก่อนอีกวันหนึ่งตั้งใจจะเล่นร้อยอ่ะก็เก็บไว้ก่อนก็ร้อยห้าสิบละ เก็บสักสองสามวันไปทุกคนนะแล้วก็มารวบเล่นทีเดียวเลยดีกว่าแล้วมันจะแบบผมว่ามันจะ work กว่าทุกคน ตอนนี้เนี่ยถือว่าโดดขึ้นมาได้สองร้อยก็โอเคแล้วนะ โอ้ยหนึ่งบาทห้าสิบตังค์ ไม่มาจริงๆวะทุกนะ นี่ผมลองปรับ bet สูงแล้วนะ ลองขยับไปเรื่อยๆนะถ้ารู้สึกว่าไม่มาหรือว่าเอ้ย combo ไม่ได้คุ้มขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ลองถอย bet กันดู เดี๋ยวผมจะลองถอยมาเล่น bet สามอ่ะทุกนะ auto สิบไป bet สาม auto สิบไปเนาะ ก็ตอนนี้เนี่ยมันขึ้นมาอีกระดับหนึ่งคือสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเราก็ขยับ bet ให้สูงขึ้นตามไปแล้วกันนะ มีเกมเข้าหรือเปล่า โอ้ยมาเจ็ดสิบห้า สามร้อยสวยๆละคือเราไม่ต้องไปรีบมันด้วยนะในการจะปั่นแต่ละรอบเนี่ย บางครั้งเนี่ยถ้ารีบไปเนี่ยผมว่าไม่ work แต่ถ้าเปลี่ยนจากการรีบปรับ bet ขึ้นสูงเนี่ยเป็นกด bet วัดใจอันนี้ยังมีสิทธิ์น่าลุ้นกว่าทุกคน อ้าวมา เออเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้โอเคอันนี้โอเครู้นะ ร้อยสามสิบเก้าบาท แต่ไม่เป็น bet สามถ้าเป็น bet ห้าก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทได้คนนะผมลองเล่น bet วัดใจดูนะเอาเป็น bet สิบแล้วกันทุกคน bet สิบเราจะกดมือหรือเราจะ auto ดีทุกคนนะเอาเป็น auto แล้วกัน auto สิบทีแล้วก็ถ้ามาหรือไม่มายังไงเราต้องถอย bet อยู่ดีทุกคนนะก็ต้องถอยไปเล่น bet น้อยๆอยู่ดี นะไม่ใช่ว่าจะใส่สุดตรง bet อันนี้มันก็มันก็เสี่ยงนิดนึง แต่ทุนเราก็ไม่ได้เยอะนะทุกคนนะคือเราเล่นได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะเห็นไหม bet สิบไม่ออกผมก็ถอยทุกคนนะ คือเราจะไม่ย้ำใน bet ที่มันสูงๆมากเกินไปคือแบบอาจจะว่าใจไปเล่นแบบสักนิดสักหน่อยแล้วก็ค่อยถอย bet ลงมาละกันนะครับผมนะ อ่าเนี่ยสวย bet ห้าถ้า bet สิบมันออกอย่างนี้เนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็ combo สวยแต่ว่า มันได้ประมาณนี้ก็โอเคเรียบร้อยขอห้าขีดห้าขีดแถวแรกห้าขีดห้าขีดลงมาไอ้หนูโอ้ยห้าจุดจบแล้วมั้งเนี่ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โห ห้าร้อยสิบห้าบาททุกนะถ้าได้ห้าขีดทุกคนว่ามันจะถึงพันไหมผมว่าถึงว่ะผมว่าไปได้อีกไกลแล้วนะดูตัวแบบอื่นน่าจะ combo ได้ดีทุกคน อ่ะ bet ว่าใจสักหน่อยแล้วกัน รอบนี้กดมือห้าทีอะหนึ่งสองสามเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยวายลงเรียบร้อยห้าร้อยกว่าบาทแล้วเรียกวายสองตัวลง combo สองขีดอีกเจ็ดสองโอ้ยเก้าร้อยกว่าบาทเลยว่ะ จะบอกว่าเจ็ดสิบมันสองร้อยเจ็ดสิบบาททุกคนเป็นไง สี่อันนี้สี่นะนะ เราจะกดกันห้ารอบอะ ห้าโอเคขึ้นพันหกถือว่าสวยมากทุกคนก็ถอยมาล้างหน้ากระดานตรง bet น้อยๆก่อนกดไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยไป bet วัดใจอีกทีเราจะมาใส่สุดตรง bet bet ได้ bet หนึ่งเนี่ย ยากตรงนะถ้าเป็น bet สูงเนี่ยมันจะ combo แบบเหมือนหลอกๆมาแต่รอบแรกทุกคนนะรอบหลังๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละทุกคน อ่ะ เรียบร้อย scatter bet สามมาเว้ยเฮ้ย เออ แต่ bet ที่ผมอยากให้เข้า free game ที่สุดนะทุกคนนะ ถ้า bet แบบ bet ไม่ได้สูงมากนะ เป็น bet ห้า อยากให้ทุกคนเน้นเข้า free game ตรง bet ห้าให้ได้ ถ้าเข้าได้เนี่ยบอกเลยว่า ยังไงก็ได้ combo ดีกว่า bet อื่นๆนะทุกคนนะ บางครั้งเนี่ย bet สิบแม่งจ่ายไม่เท่า bet ห้าแล้วจริงๆ ไอ้พูดจริงๆนะฮะว่าเจอเคยเจอ free game bet สิบนะ จ่ายไม่เท่า bet ห้า
一点红，
และไม่ใช่รอบเดียวด้วยนะ หลายๆรอบเลย
二条，全中，二条，
เคยเจอ bet สิบจ่ายสองบาทเนี่ย ก็เคยโดนมาแล้วนะ free game นะ
二条，五条，三筒，东园一点红，
เรียบร้อยฮะจุดวายลงตรงนี้ได้สองขีด เอาต่อหรือเปล่า โอ้ย
五条。
มาจุดแถวแรกมา เนี่ยแม่งตัวที่มันควร combo แม่งไม่มานะเว้ยโดน อ่ะ free game bet สามจบไป เก้าสิบห้าบาท โอเค โอเค ได้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราลอง bet ไว้ใจอีกสักหน่อยแล้วกันนะ อ่ะ อีก bet หนึ่งก็เป็น bet สิบแล้วกัน เรายังเล่นแบบไม่ไม่เสี่ยงมาก บางคนอาจจะปรับเป็น bet สามสิบห้าสิบผมไม่ไม่เสี่ยงขนาดนั้นนะ เอาแบบพอดีพอดีแล้วกัน เราเล่นแบบไม่ได้โลภมาก แต่ว่าเน้นได้กำไรแล้วกันนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะเล่น bet สูงเนี่ยเพราะว่า
一点红，
ก็ต้องการกำไรเยอะ แต่ก็ขาดทุนก็มีเยอะเหมือนกัน อู้หนึ่งพันยี่สิบเจ็ดอ่ะเรียบร้อย bet สิบตรงนี้ไปต่อแล้วนะ เดี๋ยวไงผมจะย้ำ auto อีกรอบนึงสำหรับ bet สิบนะ รู้สึกว่ามันน่าจะมาอยู่ แต่ถ้าเรา auto สิบไปเนี่ยไม่มาก็เดี๋ยวพอก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเก็บทุนนี้ไว้ไปเล่นคลิปหน้าแล้วกัน
二条，
ทุกคนนะ auto อีกสิบ
二条，
ไม่น่าจะมาแล้วจริงๆแล้วนะ
二条。
อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะจบไปที่ สามพันสามสิบเก้าจุดยี่สิบ สตางค์แล้วใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวกลุ่มพัฒนาลิงก์จะอยู่ในใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเอาไว้นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสวัสดีครับผม